สวัสดีนะครับ วันนี้ เราก็มาดูงานหน้างานนะครับ ก็อยู่ที่ ตรงหอพักข้างหลังนะครับที่จะทำหอพัก ตอนนี้หน้างานเรา วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะครับ ลงหน้างานได้วันนี้ก็วันที่ 19 แล้ว 19 วันนะครับ เรามาดูกันว่า 19 วันนี้ถึงไหนนะครับ ก็ที่แน่ๆที่เห็นอยู่ แบบเหล็กนะครับเพิ่งมาถึง ตรงนี้แล้วก็กองดิน ข้างหลังก็จะเป็น ผลงานที่กำลังเคลียร์ข้างหน้า ตอนนี้ฝนก็รอตกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่า 4 โมงพอดี คนงานก็ กำลังเคลียร์พื้นที่เพราะ มีดินมีอะไรมันล้ำถนนนิดนึงก็ปรับกันนะครับปรับแล้วก็มา เรามาดูหลุมนะครับ หอพักอันนี้ก็มี 20 หลุม 20 หลุมตอนนี้ 15 หลุม ก็เทดินปรับฐาน เทดินเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เสาเอกเสาโทก็ค่อนข้างที่จะ ดีแล้ว ก็ยังมีอยู่ยังไม่เท ครับ น้ำไม่ต้องห่วงครับฝนตกอย่างนี้ไม่พลาด ยังไงก็มีน้ำนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำหลังคา มันก็เลยมีน้ำ นะครับ ตอนนี้เทดินได้แล้ว8 หลุม เหลืออยู่ที่ 12 หลุมนะครับ ก็เล็ก กันตามนี้แหละ นะครับ แต่ว่าช่างก็กำลัง เร่งมือให้อยู่นะครับ ตอนนี้ อาคารข้างหน้าก็เสาเข็มเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้จบ เจาะแล้วก็เทเรียบร้อยแล้วอาคารข้างหน้า นะครับ จบแล้วข้างหน้า ข้างหลังก็ตามที่เห็นนะครับ ก็มีอยู่ เหลือเทเรียนอยู่ที่ 12 หลุม เหลือขุดอีก5 หลุมนะครับ ยังไม่ขุดอีก5 หลุม เนื้อที่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ราวๆนี้ วันนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ